สวัสดีจ้า ฝนกำลังจะมาแล้วชัยโย ภายในสวนพี่ชื่นสวยงาม ดอกไม้ก็สวยตามภาษาดอกไม้ ดอกกระดาษหรือดอกเฟื่องฟ้า ชื่อดอกเฟื่องฟ้านี่เป็นอะไรที่แบบ ที่สุดอะ ที่สุดมากเลยนะ เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าความสวยงามบนท้องฟ้า กับสวนไผ่อันร่มรื่นบ้านพี่ชื่นเนาะ ร่มรื่นจริงๆนะคะ แล้ว ในนี้มันจะสะอาดหมดเลยค่ะพอฝนชะเข้ามาแล้วก็มันจะสะอาดหมดเลยเนี่ย ร่มรื่นภายในสวนพี่ชื่นดูเนี่ย ร่มรื่นสวยงาม แบบอยากเอา เอาโต๊ะมาตั้งเนาะ แล้วก็นั่งอ่านหนังสือ หนังสืออะไรก็ได้ที่แบบ ให้ความรู้ให้ความเพลิดเพลินเนาะเนี่ยดูสิน่ะ อันนี้ไผ่นี่พอหมดอายุเขาก็จะตายนะคะเขาจะออกดอกเขาก็ตาย แต่เขาก็ตายไม่หมดกอนะเนี่ย ร่มรื่นเนาะ ดูเนี่ยโอ้ รื่นลม สมอุลา ชะอม ทุกทีในนี้เนี่ยจะเป็นสวนชะอมเลยนะคะเนี่ยพอไผ่เขาโตขึ้นชะอมก็จะตายจะตายไปเอง นี่ค่ะ ลื่นลม สมอุลา อันนี้ก็จะเป็นที่ ติดถนน เนี่ยพี่ชื่นก็ ก็จะมาปลูกมะพร้าวบนนี้แหละเนี่ย ปลูกสักสิบต้นหนึ่ง นู่นเราถัดไปมันก็เป็นสระน้ำยังไม่รู้ว่าน้ำจะเต็มสระเปล่าปีนี้นะ ไผ่พี่ชื่นก็จะร่มรื่นอย่างเงี้ยนะ พี่ชื่นนะในฝันนะพี่ชื่นไม่ ไม่อยากจะตัดเขาหรอกนะ <laughs> อยากจะทำอุโมงค์ไผ่เนาะ แต่ถ้ามันคุมอะไรเราก็ต้องตัด อย่างตรงนี้พี่ชื่นตัดไปใช่ไหมเอามะม่วงไว้ เอาม่วงพันเดือนเก้าไว้นี่ <laughs> ยังไม่ได้เผาเลยพี่ชื่นยังไม่ได้เผาเลย นี่ก็ เนี่ย ร่มรื่นจริงๆเลยล่ะ ไม่มีแดดอะแดดไม่ไม่ตกเลยอะ เย็นลมเย็นสบาย ลื่นลม สมอุลา ชื่นตา ฟ้าเบิกบาน ไผ่นี้ก็มีตำนานนะ กอดกันเป็นอะไรนะ กลมเกลียวให้เหมือนกิ่งไผ่กิ่งไผ่เล็กๆแต่เราเอามามัดรวมกัน แล้วเป็นการสมัครสมานสามัคคีเนาะเนี่ย พี่ชื่นยังชอบเลยด้านนู้นก็เป็นไผ่นะเป็นอุโมงค์เดี๋ยววันหลังพี่ชื่นไปถ่ายให้เมื่อกี้พี่ชื่นไปทีแล้ว ผึ้งมันไล่มาสามลังเดี๋ยวพี่ชื่นจะเอาบันไดไปพาดแล้วถ่ายผึ้งมาให้ดู นี่ค่ะ อันนี้ก็ทางนี้ด้านนี้ก็จะติดถนนไป พี่ชื่นเดินเข้ามาก็มีความสุขเลยนะเหงื่อซึมน้อยๆนะ เพราะบางทีพื้นมันไม่เสมอนะเราก็เดินก็งอกแงกแงกไป นี่ก็ตอนนี้ไผ่พี่ชื่นออกแล้วนะพี่ชื่นได้หน่อไม้ดองไว้สัก ยี่สิบหน่อได้แล้วหน่อไม้ดองของพี่ชื่นน่ะนะ ค่ะพี่ชื่นให้ดูเนาะว่าโอ้มัน สมบูรณ์ขนาดไหน เนี่ย ค่ะขอบคุณค่ะพี่ชื่นให้ดูเนาะความอุดมสมบูรณ์ของหน้าฝนกลายเข้ามาแล้วจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ